เอาแล้วครับ GM มาพิมพ์ในแชทแล้วครับว่าบ่นอะไรวะ เอ้ยบ่นอะไรอ่ะ อ้าว อันนี้ก็เป็นรอบชิงครับ รอบสุดท้าย War Tournament รอบสุดท้ายของปี 2565 นะครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ อันนี้รอบชิงแล้วนะครับ แต่ยังไง B2B เขาคะแนนนำโด่งไปแล้วเขาได้ที่1ไปแล้วครับ ตอนนี้ Honey ได้ที่3ไปแล้ว อันนี้เรามาถ่ายคลิปรอบชิงเฉยๆว่าจะสนุกหรือเปล่า นี่ผู้เล่นก็16กับ16ครับ ไม่มีใครเอาเปรียบกัน แผนต่างกันนะครับนี่ Honey เอาโลเอสไปเล่น แต่ B2B ไม่เอาไปเล่นนะ เอาลืมดูเลย เอาแล้วครับ รูทด็อกรูทป้อมแล้วครับ รูทป้อม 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 ไม่ใช่รูทด็อกแล้ว เรียบร้อยน็อตวันไนท์อีซาด เอาเปิดได้เหมือนกันครับ เปิดได้เหมือนกันครับ สูสี สูสี เซไฮโบ โดนดูดไปแล้วครับ เซไฮโบ บอสพกซอสครับ อ้าว บอสพกซอสโดนยกครับผม เอลย่าครับ รูทด็อกโดนยกครับ ไม่ตายครับ ถือโลกันอี อิซาเบลล่าล้วง2ครับ เหลายาวๆ R5 มาเพื่อเหลา วันนี้มาเพื่อเหลา เอ้ย จะเปิดแล้ว R5 เอาหน่อย เอาอีก ดีดีๆลูก ดีดีๆเฮ้ย ยา เรียบร้อย มาดีนะ Honey มาดีนะ วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป คิว คิวให้โดนป้อม ได้ damage ตอนนี้ B2B ยังบุกไม่เข้าครับผม อ้าว ทุบโดนยกเรียบร้อย ไม่ตายครับ อีกทีเรียบร้อย เรียบร้อย เน้นๆให้กับทุบครับ ทั้งยาทั้งทุบครับ ทั้งยาทั้งทุบครับ ไปแล้วครับ ทุบ2อันเรียบร้อย ไปแล้วครับ ทุบ2อันอยู่กับ B2B เรียบร้อยครับ ยา3อัน B2B เหมือนต้นเกมเขาจะเน้น item นะ พอขโมย item ได้หมดก็เล่นง่ายแล้วเนี่ย เก็บยาไว้บ้าน1อัน เอาไปใช้3อันมะ เนี่ยแล้วพอ item อยู่กับเขาหมดเขาก็เล่นง่ายแล้ว เปิดเสาได้ จะเปิดเสาได้แล้ว อันนี้มียาอันเดียว ทุบไม่มี เอลย่าเอาไฟมาครับเอลย่าทำไงเอลย่าลงไฟไหม เอาวางก่อนครับหูยกอย่างสวย นี่นะครับ pro player ยกสวยจัด โคตรสวยบอส เอลย่าตัวป่วนเลยครับวิ่งมาเหล่าป้อมนะครับ อันนี้บุกไม่เข้าแล้วครับไอเทม ล่อยหมดแล้วครับล่อยหลอหมดแล้วครับ ยาไม่มีเลยทุบไม่มีมีดูดแค่2อัน เอาแอลยาเหลายาวๆ โอ้โห ไททาเนียมเคลียร์สวย เซไฮโบเปิดแน่นอนดอกนี้ เอา รู้เอ้ยน็อตวันไนท์เรียบร้อย จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณน็อตวันไนท์ เดินวนอีกรอบนึงครบ3รอบแล้วเวียนเทียนเรียบร้อยตายได้เอาไม่ตายด้วยครับเอาฆ่าได้ด้วยเหลายาวๆอย่างนี้ยาวๆ คิวโอ้โหไม่คิวไอ้น็อตไอ้บื้อ1995โดนดูดหมดเกลี้ยง สมศักดิ์ศรีอยู่เอ้ยขโมยทุบกลับมาได้ เอาไฟกลับไปเก็บหลังป้อมดิ เอาไฟกลับไปเก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา วางทุบเฉย เรียบร้อย เอลย่าเอาทุบมาป่วนแล้วครับอย่างนี้ เอลย่าทำไงเอลย่าวิ่งไต่โชว์ไปทีนึงสเต็ปเทพเอ้ยของจริงมันไงอ่ะมันคือสเต็ปตีลังกากลับหลังโอ้โหตัวบุกวิ่งลงมา3มีมานาทุกตัว โอ้โห วิ่งโคตรสวยเลยที่ช็อตนี้ ฮันนี่ก็สู้สุดครับสู้สุดใจได้ครับ เขาทีมอยู่ เรียบร้อยลงดีอย่างนี้ทีเดียวแตก นวดหรือเปล่าครับจะนวดหรือเปล่าครับ หัวลิ่มน้อยใจ จะเอาไฟมาลง จะเอาไฟมาลงโดนยกดักเรียบร้อย ไฟตก เขานวดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะนวดแล้วมั้งเนี่ย ลงอีกไฟลงอีกที โหยทุบมานาเอาเหลามีคนเหลามีคนเหลา เรียบร้อยเรียบร้อยแอลย่าแอลย่าแอลย่าปิดป้อมอีกแน่เลย ทุบ เคลียร์ ทุบ ตายไหมน่ะตายเว้ย ฮันนี่จะเอาไงต่อครับ สู้นะเขาสู้เหมือนกันนะเขาสู้เหมือนกันนะฮันนี่สู้เหมือนกันนะอ้าวไม่คิวเรียบร้อย ซ้ายขวาดิ บุกไม่เข้าแล้วแหละ เอลย่ามัน วิ่งใส่แต่ป้อมวะเอลย่าจะปิดป้อมแน่เลย ทุบมานาจะหมดแล้วครับ4 ที ไปลง อิซาเบลล่าวิ่งมายังไงเรียบร้อยหมดดง รอดรอดไททาเนียมรอด ทุบหมดครับเกลี้ยง ดูด็อกไปแล้วโอ้ยยกไว้ก่อนมานาเครื่องสุดท้าย เอาไม่ตายด้วยเรียบร้อยถึงป้อม มีเหลามีเหลาอยู่บนมีเหลาอยู่บน เก็บ เอลย่ามาอีกแล้วครับเอลย่ารออีป้อมแล้วจังหวะเนี้ยดาบยกรออีป้อมแล้ว อ้าวไม่ทันว่ะเอลย่า เรียบร้อยครับทุกอย่างจบ B2B ได้แชมป์ที่1ไปครับ ที่1ของปี 2565 War Tournament ก็จบไปแล้วนะครับผม มาจุดพลุให้เขาหน่อย ฮันนี่ได้ที่2ไปนะครับผมส่วนกิวผมได้ฮันนี่ได้ที่3นะกิวผมได้ที่2ครับไวรัส ไปซื้อมาจุดไปซื้อมาจุดกัน ไปซื้อมาจุด จะลองให้เขาหน่อย อันนี้ผมมาอยู่กับเขาเฉยๆนะครับ ตัวไก่ผมมาอยู่เฉยๆ ผมไม่ได้วอลกับเขานะครับ ไม่มีสิ่งตัวอะไรทั้งนั้นครับ ผมไม่ได้เล่นครับผมไม่มีปัญญา จุดพลุกันยาวๆ สวยนะ คิดถึงบรรยากาศแต่ก่อนจัด เซิร์ฟโกลเด้นซอฟอ่ะ หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็จบลงเท่านี้ครับ จบไปแล้วครับ War Tournament ปี 2565 จบลงไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย